ผมบีเจมบาสเกมเมอร์และผมปัญหาตัวผู้เกิดมาก็ไม่เคยออกจากป่าเลยสลัดผักเฮ้ยนี่คืออะไรวะเนี่ยอุ้ย เออเข้ามาในการเด้นเรียบร้อยนี่คือบ้านของผมแล้วมนุษย์ไม่เกี่ยวนี่คือบ้านของผมจะเอาปุ๋ยใช่ไหม <laughs> มาเอาเด้ลงได้จริงก็มาเอาเด้ลุกลุกลุกเอาปุ๋ยใช่ไหมมึงมาเอาในน้ำมึง <laughs> เดี๋ยวผมไปช่วยเก็บเกี่ยวนู่นนี่แครอทเหรอแครอท <laughs> แครอทผมช่วยเก็บกันลุงผมช่วยเก็บโอ้ทำเป็นอารมณ์เสียดอกกุหลาบ <laughs> เรียบร้อยมึงเพิ่งปลูกใช่ไหมมึงปลูกกูถอนนะเอาสิเก็บเก็บดอกกุหลาบทิ้งแม่งเลยนี่แหละลุงอ้าวดอกกุหลาบไปไหนลุงวายวายเอาทันพิมาให้ครับ เฮ้ยไอ้ลุงบักซกนี่ <laughs> ลุงวายเปียก <laughs> เปียกทั้งตัวเปียกทั้งตัววาย อะไรลุงมีปัญหาเหรอฮะอันนี้คือบ้านผมนะลุงจ๋า ลุงจ๋า ลุงจ๋าขอหมวกนะจ๊ะลุง <laughs> ลุงผมขอหมวก <laughs> ลุงก็ทำอย่างนั้นลุงจ๋าอย่า <laughs> ลุง ลุง ลุงคงไม่ใช้ อันนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับบ้านลุงหรอกผมเอาไปทิ้งให้นะทิ้งน้ำแม่งเลย <laughs> ขอนะขอนะลุงผมขอผมขออันนี้ผมขอลุงผมขออ่ะปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้ลุง ถอนได้ไหมเนี่ย ถอนแม่งเลย <laughs> ป้ายหายยังไงวะเนี่ย พูดเลยป้ายเนี่ยผมไม่ยอมหรอกลุงเฮ้ยเดี๋ยวจิกเลยได้ลุงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เออ <laughs> มีความสุข